เออ เออ เออ
หนึ่งสองครับ เออหนึ่งสองครับ ลอง
การ์ดอย่าตก
เออ บีบแห้ง สวย
ไหนสอนวิธีบอกวิธีหน่อยถูกไหมถูกไหมนะครูบอกหน่อยทำยังไงต้องขย่งยังไง
ต้องบิดสะโพกกว่านี้เตะความตีนน่ะ
ไหน ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ยังไม่ถูกครับ ยกขาให้พี่ท็อปจับดิให้พี่ท็อปจับขาไว้
ไหนไหน
จับ
นี่ดูครูมวยผมนี่
ไว้ตั้งไว้ใช่ไหมพอเวลาพี่เตะพี่ยืดแขนแล้วบิดสะโพกยืดแขนนี้ จับการจะตก แล้วตอนบิด แขนยืดมันดิยืดมันตอนบิด เออเนี่ยมันจะบิดอย่างเงี้ยไหนบิดสะโพกอย่างเงี้ยจะคว่ำตีนอย่างงี้เอาลองเตะดิเออไม่ใช่ต่อยไม่ใช่ต่อยมันจะบิดสะบัดกันนี่หนึ่งสองครับ เออนี่หนึ่งสองครับ ลอง
พี่ไผ่ครับเพิ่งเรียนรู้กันวันนี้เลยนะครับ
เอา
เออ
เห็นไหมมันจะหนักขึ้น
เออ โอ้ โอ้
ความอีก เออความอีก
ตก ดันขึ้นน้ำ
การ์ดอย่าตก ห้าครั้งสองสอง สามเอง เฮ้ยเออเออ เออ
ไขมัน
อะไร
ยังโอ้ดีมากเลย
เจ๊คือเป็นเจ๊ของเจ๊ มึงไปอย่างมึงอยู่มึงเก่าอย่าง
นี่เดี๋ยวดิมือต้องกันหน้าไว้กันขากันคางไว้ นี่
มือข้างนั้นจะตก
การเขาสวนนี่ปิดค้างดิ
เอาเอาเอา โอ้
โอ้ย เสียดายขาเลย
ไม่ตลกเมื่อกี้ล้มจริง ล้มจริงแน่นอน เออ โอ้กำลังมีนะแต่มึงไม่ซ้อมอ่ะมึงซ้อมดิซ้อมดิ
เออ บีบแห้ง สวย
กูเล่นไปเยอะนะมึงซ้อมดิ
เออเอาเป้ารอบมา
เออเตะแค่นี้หมดแล้วเหรอ เยอะ เน่เน่โอ้เตะไม่เก่งแต่หลบเก่งเว้ยเออเราหลบเอา
ทุกคนอาจจะคิดว่าเหนื่อยหรือเปล่า
เออจริงๆแล้ว
ครับ
<laughs>